ไม่ได้
ครับสวัสดีครับวันนี้โอ้โห มาตะเพินขี้นะครับขออนุญาตพูดภาษากลางนะครับวันนี้ เพราะเดี๋ยวมาเที่ยวตะเพินขี้ครับนี่นะครับ นี่ป้ายตะเพินขี้ขึ้นไปอีก13 กิโลนะครับขึ้นทางนี้ ตะเพินขี้ ยอดเขาเทวดานะครับนี่นะครับบ้านตะเพินขี้ นี่เราก็จะเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ นี่ อยู่ในเขต ด่านช้างนะครับสุพรรณบุรีนี่นะครับป้ายนะครับไป ทางนี้นะครับที่เราจะไป มันก็ขึ้นไปไม่แนะนำนะครับช่วงหน้าฝนนะครับรถเล็กๆนี่หมดสิทธิ์เลยนะครับ เพราะว่าทางมันก็จะลื่นนะครับ ต้องเป็นรถ 4 wheel หรือรถยกสูงนะฮะรถกระบะสูงไปได้นะครับ เดินทางกันเลยครับ นี่นะครับก็มาถึงครึ่งทางเป็นจุด เขาเรียกอะไรนะ จุดสกัดจุดพักรถจุดสกัดนะครับ นี่หน่วยพิทักษ์อุทยานตะเพิน ห้วยตะเพินนี่นะครับ มีห้องน้ำมีอะไรให้นักท่องเที่ยวนะครับข้างบนหน้าหนาวมากางเต็นท์ได้นะครับตรงนี้แต่นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ตรงนี้จุดสกัด นี่ ไปต่อครับ ครึ่งทาง โอ้โหนี่นะครับคือผมที่ผมบอกว่ารถเล็กไม่แนะนำหน้าฝนก็อย่างนี้แหละครับสภาพ มันจะลื่นมันจะปัดหมดเลยนะครับ จุดชมวิวนะครับตรงนี้ นี่จุดชมวิว ก็เดี๋ยวแวะสักหน่อยดีไหม แวะหน่อยดีกว่า จุดชมวิว ดูสิ
อืม ไหนอะ
โอ้อากาศเย็นนะครับโอ้นี่ครับหมอกครับ
เขากำลังใส่รู้เหรอ
โอ้โหน้ำค้าง นี่นะครับ เพื่อนๆครับหมอกโอ้โหมองไม่เห็นข้างล่าง
เราต้องโอ้โห
โอ้นี่
ดูในโอ้
น้ำค้าง
น้ำค้าง
ดูในรูปยังไม่เท่าไหร่โอ้พอเห็นจริงแล้วเออว่ามัน
ดูนะครับ
ปกติมันมอง
อย่างนี้นี่เอง
เพื่อนๆน้ำค้าง
เห็นโล่งเลยนะมันจะมองเห็นเขาเห็นไร่
เปียกหมดเลย
โอ้นี่มองไม่เห็นเลย
อ๋อไม่น่าล่ะที่เขาบอกว่าสุพรรณก็มีหมอกก็ว่าดูนะบางทีก็ว่าเอ๊ะมันคงไม่เยอะเหมือนเหนืออันนี้ก็ถือว่าโอเค
นี่ อันนี้ยังไม่ถึงข้างบนยอดเขาเทวดานะครับเรามาแค่จุดชมวิวโอ้ยสดชื่นครับหมอกเย็นโอ้โห
สตางค์ก็ตรงนี้น่าจะใหญ่เยอะ
อืม
นี่ครับ มองไม่เห็นข้างล่างเลยนะครับ
ผมที่ผมเอากล้องมาเนี่ยไม่ใช่หรอกไอ้ผมจะส่องดูที่ไร่ มองไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเราขึ้นไปชมข้างบนกันนะครับหมอกมันจะสวยกว่านี้นะฮะยอดเขาเทวดา
เย็น
อันนี้แค่จุดชมวิวตรงข้างล่างนี่เฉยๆนะครับหมอก มองไม่เห็น เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับวันนี้พามาเที่ยวนะครับลุงไก่
แล้วทำไมไม่ให้กางเต็นท์ไม่เข้าใจ
พยาน
นี่นะครับเรามาถึงอันนี้เขาเรียกอะไรนะจัน
พยาน
อุทยานที่ทำการอุทยานนะครับ ขึ้นมาแล้วเจ้าหน้าที่ รู้จักกับจันใช่ไหมเนี่ยคนนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวกระจกลง
จันทักทายพี่ก็ได้
อ๋อ ไปท้องเฟย น้องเที่ยวได้มั้ย อ๋อ น้องคุยไปด้วยกัน แกถ่ายกูแวนไหน
ครับ ตรงนี้ก็ข้างบนก็ กางเต็นท์ได้นะครับข้างบนนู้นครับ
อันนี้กางเต็นท์ได้ปะ
กางเต็นท์ได้ข้างบนอ่ะ
โอ้อันนี้ก็สวยอะเนาะอย่างเงี้ย
โดนนู้นอ่ะ สวย อันนี้ก็จะเป็นทางจาก ที่ทำการแล้วก็ลงไปก็จะเป็นหมู่บ้านแล้วนะครับเนี่ย หมู่บ้านพี่น้องกะเหรี่ยง หมู่บ้านพี่น้องกะเหรี่ยงตะเพินคี่
อันนี้อะไรสับปะรด
ติดเขต3 จังหวัดเลยที่ไหน
อันนี้มันเขตกั้นระหว่าง กาญสุพรรณอุทัยนะ
ครับ
3 จังหวัดเลย
เขต
ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ
บ้านน้องที่เราไทยขายคอฟฟี่อ๋อ
ยอดเขาเทวดาตะเพินคี่ อีก 1.3 กิโลก็จะมีนะครับนี่เป็น
ไม่เห็นไหมเนี่ยเขามองใกล้
ไร่ มัน โฮมสเตย์อะไรต่างๆนะครับในหมู่บ้านเขาก็จะมีอยู่ ก็มาได้มาพักได้นะครับโอ้นู่น โอ้หมอกสวยเดี๋ยวเราขึ้นไปไม่รู้ว่าจะเจอหมอกหรือเปล่าก็ไปลุ้นดูอีกทีนะครับข้างบนว่ามาถึงตอนนี้ก็น่าจะ8 โมงกว่าแล้ว นี่ครับมาถึงแล้ว จุด จอดรถนี่อันนี้เป็นบ้านของผู้ใหญ่นะครับ จอดรถ ไม่รู้ว่าท่านอยู่หรือเปล่านี่บ้านนี่นะครับ อันนี้ทางเข้านะครับนี่เดี๋ยวเรามาจอดรถตรงนี้ รับฝากรถ20 บาทมอเตอร์ไซค์10 บาทนะครับ นี่ตามป้ายเลยนะครับ จอดรถก่อนครับ ครับ จุดทางที่เราจะเข้าไปพอดีวันนี้ เขาทางผู้ใหญ่เขาอนุญาตให้ผมเอารถเข้าไปได้นะครับจนถึงนู่น อาจารย์นะ
แม่ปิดเดี๋ยวรอปิด
อึ๊บ เข้าไปแล้วเดี๋ยวให้น้องจอนเขาก็ปิดนะฮะคือว่าได้รับอนุญาตจากผู้ใหญ่ครับเป็นกรณีพิเศษนะครับก็ขอขอบคุณมากเอารถเข้าไปได้นะครับ นี่โอ้ต้นกาแฟนะครับต้นกาแฟต้นหมาก นี่นะครับ ต้นกาแฟต้นหมาก
ที่แกไม่น้อยนะแต่ที่เยอะ
ที่ของผู้ใหญ่ใช่ไหม
ครับ
เยอะมากเลย
ยกให้ลูกหลานหมดเลย
นี่ ทางขึ้นนี่ทางขึ้นนะครับ
อ๋อนี่ยาง
โอ้เป็นไร่เป็นสวนยางเขา
หลาน นี่ก็ยกให้ผู้หลานให้ลูก
คุลุงด่องนู่นนะครับจุดกลางเต็นท์อันนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายก่อนจะถึงยอดเขาเทวดานะครับ เป็นจุดกลางเต็นท์จุดสุดท้าย ก็เป็นของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงเรานี่แหละ นี่เข้าไปทางนี้นะครับ โอ้ คนเข้าไปกลางเพียบเลยมั้งเนี่ย
มัน
โอ้
มันพรับเลย
มันเออบ้าน
แต่ฝนตกอยู่ โอ้ยังขึ้นไม่ได้
ฝนตกไม่แนะนำรถเล็กเลยนะครับเนี่ยนะ โอ้ยนี่ อ๋อมีรถเข้ามา
แล้วก็เจอตรงนี้
รถเจ้าหน้าที่
นี่จะที่เนี่ยขึ้นไป
จันนี่ได้เนาะจันเนาะ
ครับ
อ้าว
ปีใหม่ตัวละไก่โอ้น่าเอ็นดูอ่ะโอ้ซื้อแจกขนมให้ดีกว่ามั้งเนี่ยฮะขนมมาเอง
นี่นะครับ เป็นทางขึ้น เป็นทางขึ้นนะครับอุทยานแห่งชาติพุเตยเส้นทางศึกษาธรรมชาติยอดเขาเทวดานะครับนี่จุด้ทางขึ้นเลยนะครับ
โอ หางดอกมาด้วยนะ
ประมาณสัก 800-900 เมตรนะครับที่ขึ้นไป <laughs> นี่นะฮะ มีป้ายบอก นี่นะครับ
ไหนลูก
ป้ายว่าห้ามทำอะไรทำอะไรนะครับ
โอ้ทำไมตัวผอมจังล่ะได้กินอะไรไหมเนี่ย
ก็มาอ่านก่อนขึ้นไปก็จะดีนะครับศึกษาก่อนขึ้นนะครับนี่นะครับ เราถึงเวลาแล้วครับ ว่าเราจะใช้เวลาสักกี่นาทีนะครับในการเดินขึ้นข้างบนนะครับ ไปนี่ ทางเขาก็ดีอยู่นะครับทำเป็น เป็นปูนนะครับเป็นแท่งปูนเป็นบล็อกขึ้นไปนะครับ นี่นะครับนู้นขึ้นไปเรื่อยๆมีราวจับนะครับ
นี่เราจะเนาะทำเป็นที่นั่งเล่น ได้
นี่นะฮะ ไป เราขึ้นไปเรื่อยๆค่อยๆขึ้นนะครับ
อันนี้มันไม้หรือปูนเนี่ยไม้นี่ โอ้
เนี่ยแต่ข้างล่างราวตรงข้างนี้นี่ข้างๆนี่เป็นไม้ท่อนไม้นะครับ เป็นไม้เลยนะครับเนี่ยแต่อันนี้เป็นแท่งปูนนะครับ
ไอเนี่ยเหรอ
อันนี้เป็นแท่งปูน
เห็นแรกๆมันดู ไปที่แรก
นะครับเดินขึ้นมาเรื่อยๆเขาก็มีจุดพักให้นะครับถ้าเหนื่อย อันนี้ครับ100 เมตรแรกนี่เขาจะมีป้ายบอกนะครับ ปักหมุด นี่นะครับ100 เมตร นี่ไง มี ปักหมุดให้ นี่เราก็ ไป100 เมตรแรกเริ่มหอบแล้วครับ ไปครับต่อไปครับ เอาละครับเฮ้ย ดูฟังเสียงซะก่อน ใกล้จะถึงแล้วนะครับนี่ครับโอ้ เฟิร์นนะครับ สวยมากออกตามธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับจะเกาะตามต้นไม้ สวยมาก นี่ จะถึง800แล้วครับ อีกนิดเดียว นี่ครับ เป้าหมายอยู่ข้างหน้าแล้วครับ หมุดอยู่ข้างหน้าแล้วครับโอ้โห พี่น้องครับมาถึงจุดหมายปลายทาง800 เมตรโอ้ยไป ต่อ โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเหงื่อท่วมเหมือนกัน นี่ครับนู้นครับเขา ทาง พี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับที่อยู่ข้างล่างบ้านตะเพินขี้ เขาก็จะมาสร้างเป็นพระธาตุเป็นเจดีย์ แล้วก็มี อัฐินะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับอัฐิเกจิดังของเมืองสุพรรณหลวงพ่อสอนนะครับอยู่บนนี้นะครับ อยู่ในพระธาตุเจดีย์นี่นะครับ เราก็จะได้มาสักการะด้วยนะครับดูเฟิร์นนะครับอันนี้ตามธรรมชาติเลยนะครับสวยมาก นู่นพี่น้องข้างล่างหมอกโอ้โหสวยครับ มาถึงจนได้ยอดเขาเทวดา นี่นะครับ มาถึงแล้วครับยอดเขาเทวดา 1,123 เมตรโอ้โหครับนี่ครับ 1,123 เมตรนะครับ สาธุ นี่ครับ ก็มีพ่อปู่ฤาษี องค์พ่อศิวลีนะครับข้างบนเขาก็จะ เอามาให้สักการะนะครับ ประดิษฐานไว้สักการะนี่นะครับ แม่ธรณีนะครับ ตรงนี้ก็มาสักการะกันได้นะครับ นี่พระพุทธรูป พระพุทธรัตนมุนีศรีเทวานะครับ ข้างในก็จะเป็นที่บอกไปเมื่อกี้อัฐิธาตุของหลวงพ่อสอนนะครับ วัดป่าเลไลนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆยอดเขาเทวดาก็จะมี จุดเช็คอินถ่ายรูปให้นะครับ นู้นนะครับ
ฉันถ่ายให้เธอไหม
อันนี้ฝั่งนี้ฝั่งอุทัยธานีนะครับ อุทัยธานีนี่ครับฝั่งอุทัยธานีนะครับ รอยต่อ3จังหวัดนะครับอุทัย นี่โอ้โหทะเลหมอกครับเพื่อนๆโอ้โหสวยมากนู้นครับ ทะเลหมอกครับ กำลังสวยนะครับโอ้โหถ่ายรูป นี่ข้างบนนี่เย็นมากครับโอ้ลมเย็นนู่นนะครับ ข้างล่างหมอกกำลังสวย ข้างล่างนู้นก็จะเป็นบ้านของพี่น้อง ชาวกะเหรี่ยงตะเพินคลี่นะครับ ก็มีจุดกลางเต็นท์ลานกลางเต็นท์อยู่ข้างล่างนะครับ ฝั่งนี้ก็ เป็นฝั่งของสุพรรณบุรีนะครับ สุพรรณบุรีฝั่งนี้ นี่นะครับ ฝั่งนู้นนะครับฝั่งโน้นฝั่งเมืองกาญ กาญจนบุรีนะครับโอ้สวยมากครับ โอ้ยเย็นมากเลย นี่ครับนี่ ดูหมอกกำลังสวยนะครับหมอกกำลังไหลเลย ฝั่งสุพรรณหมอกจะเยอะนะครับ
โอนได้ไหมอย่างเงี้ย
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับกางเต็นท์ข้างบนไม่ได้นะครับ
เอ้าเหรอ
เพื่อนๆนักท่องเที่ยวนี่โหหมอกกำลังไหลดี
โอ้โหมาตัดดีๆหน่อยเนาะ
ดูครับ เพื่อนๆดูหมอกข้างล่างโอ้ย
เป็นปีอะเนาะ
ไม่กี่เดือนนะ
สวยมากครับ
4 เดือนครั้งหนึ่งหรืออะไร
นี่ครับนี่ครับ ยอดเขาเทวดานะครับดูข้างล่างหมอกจะสวย
โอ้อันนี้ก็ตัดได้เหรอ
หมอกไหลขึ้นมานะครับ
ไม่ลงไปถ่ายรูปนะอันตราย
โอ้ใช่
ล่วงไปเนี่ย
ไม่ต้องตัดดีกว่าให้อยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรอ่ะอันตรายเกิดนักท่องเที่ยวไม่รู้แม่งคือ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่มาตัด
แต่อันเนี้ยตัดข้างในเนี่ยสวยอ่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อมอง
โอ้โหลมข้างบนนี่เย็นมากเลยนะครับหมอก โอเคครับได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะครับโอ้โห เย็นมากเลยครับ เพื่อนๆต้องมานะสักครั้งหนึ่งนะครับจุดที่สูงที่สุดในภาคกลางนะครับ ยอดเขาเทวดา ตะเพินคลี่
ต้นโพนี่ขึ้นเองเนี่ย
เสียงจักจั่น
โอ้ไม่น่าเนาะอยู่ตรงนี้อะไรจะบังเอิญอะไรจะอัศจรรย์
ไปครับ เดินทางกลับกัน สาธุ ทางที่เดินลงกลับนะครับนี่ไป มาแล้วครับลงมาโอ้โห ใกล้จะถึงแล้วแต่ขาลงนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับแต่ก็เร็วหน่อยเร็วกว่าขึ้น ก็ ทั้งขึ้นทั้งลงก็ใช้ พลังงานพอสมควรนะครับเพื่อนๆนี่ครับโอ้มาเจอเจ้าหน้าที่พอดีท่านน่าจะขึ้นไปตัดไม้มั้งครับ ไปตัดหญ้าตัดอะไรข้างบน บำรุงรักษาข้างบน รู้จักกันสวัสดีครับ รู้จักกับจ้อน รู้จักกันเหรอเจ้าหน้าที่รู้จักกันด้วย
ตอนนี้เกือบจะหมด
เอาเลย
โอ้ย
น้องชายผม
อ๋อ
หัวหน้าชุด
อ๋อ <laughs> เห็นจันเอา
มาที่นี่เขาขึ้นมาเที่ยว
ครับ
เรารู้จักตรงไหน สวัสดีครับสวัสดีครับผม
<laughs>
อ๋อนึกว่าลุงหล่อที่ไหน โอ้โห มา เดินหรือว่า มาขึ้นไปตัดหญ้าหมดเลย
อ๋อนั่นเจ้าหน้าที่กำลังจะขึ้นไปตัดหญ้า
ขอไม่ได้เลยนะ เอาหยอกหยอก
<laughs>
อืม ไอ้ตัวนี้เป็นรับ
ไอตัวเนี้ยนะบางที่วิ่งไปรับวิ่งไปส่งเนี่ย
คืออะไรได้เสือ
นั่นน่ะบันไดจริงนะ
มานอนเลย
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ รถเรา นี่นะครับเราก็ลงมาแล้วโอ้ย วันนี้สุดยอดคุ้มเลยครับมา นี่นะครับทางที่เราลงไปขับรถขึ้นมาเมื่อกี้ลงไปจะเข้าหมู่บ้าน ครับ ก็จะเป็นไร่นะเป็นไร่เป็นสวนอันนี้เป็นนา ข้าวไร่ใช่ไหมครับเป็นข้าวไร่นะครับของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงเขาปลูกไว้นี่ฮะข้าวไร่ก็ประมาณน่าจะ
ก็ได้
เดือนไหนนะที่เขาเก็บ
ธันวา
อยู่ประมาณนี้ครับธันวามกรา
ธันวามกรานะฮะก็จะเกี่ยวข้าวนี่
เกี่ยว
ก็อาศัยฟ้าฝนนะครับนี่โอ้เป็นข้าวไร่นี่นะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับสูดโอโซน <laughs> เย็นมาก ขึ้นข้างบนขึ้นไปแล้วไม่อยากลงนะครับ อันนี้ก็แปลงข้าวโพดไร่ข้าวโพด
สตอเนาะต้นสตอเขาเนาะ
ใช่
ต่อ
โอ้ยเนาะ บ้านเราปลูกอย่างนี้เลย
ดินเขาดีมากเลยเนาะดินที่นี่อันนี้ก็เป็น
อันนี้เรากำลัง ยาง
สวนยางที่เราอยู่ข้างบนเห็นเมื่อกี้สวนยาง
ถ้าชื้นมากไปก็ไม่ดีแต่นี่โอเค
ไม่ดีครับมันต้องพอดีพอดี
ถ้าชื้นมากไปมีแต่ใบอีกทีนี้ไม่ร่วงไม่ร่วง
ใช่ใช่
อ๋อแกเปิดอยู่พอดีทางไม่ได้ปิด้
โอ ดูไอ้หมีดิมัน
อ๋อใช่ที่เขาเปิด
ปึ๊บ
อืม
จอดรถก่อนนะครับ คุยกับผู้ใหญ่หน่อย นี่ลงมาแล้วปึ๊บ